สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้มานอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ อยู่ที่ที่พักที่ชื่อว่าวิมานเมฆวิมานเมฆนะครับ เมียผมจองมายังจำไม่ได้เลย ก็บอกก่อนว่าวิวสวยครับ แล้วก็ อยู่ติดกับเนี่ยอย่างที่เห็นเห็นไหม ติดกับผาเลยคือแบบโอเคมากนะครับ อันนี้อาจจะแบบย้อนแสงนิดนึงนะ อาจจะมืดๆนิดนึงอย่าว่ากันนะ เพราะว่าผมก็อยากให้เห็นบรรยากาศนะครับ ก็มาในวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ ชนช่วงวันหยุดยาว ก็บอกเลยว่า โอ้โห ผจญเวรผจญกรรมตอนเช้ามากกว่าจะมาถึงได้นะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ อากาศ เห็นเขาว่าเย็นสุด 15 องศาครับ ตอนนี้ที่สัมผัสได้ผมว่าก็น่าจะสัก 20 กว่านะ ลมพัดเย็นๆ สบายๆ ครับอ่ะเข้าเรื่องดีกว่า เดี๋ยวกลายเป็นแบบอ้าวมารีวิวอะไรวะเนี่ย วันนี้มีของดีมารีวิวครับ ตามสไตล์ EasyEasy6395 นี่ belkin ครับ จากโคแอนนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำที่เขาเรียกว่า iphone Mount with MagSafe นะครับ for MacBook ด้วย หรือว่าจะโน้ตบุ๊กทั่วไปก็ได้นะครับ มันคืออะไรนี่ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนี่ให้ดูแบบก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นแบบเป็นแม่เหล็กดูดนะครับเราไปดูดกับที่ตัวโทรศัพท์ที่มี MagSafe อาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องเป็น iPhone นะครับ เป็น Samsung ก็ได้เนี่ยผมใช้ Samsung S23 Ultra 5G เห็นไหม
ถ้าสนใจอยากจะซื้อสินค้าตามที่ผมรีวิวนั้นซื้อยังไงนะครับ กดไปที่หัวข้อคำบรรยายตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ สังเกตดูนะว่าผมมีการใส่ไว้ให้แล้วว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็คือสั่งซื้อได้ที่นี่กดตามลิงก์ได้เลย กดตามลิงก์เรียบร้อยนะครับ มันจะไปเปิดเบราว์เซอร์ให้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมก็มีการลิงก์ไว้ที่ Shopee นะครับ บางทีอาจจะเป็นของ Lazada จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ
ก็ใส่เคส MagSafe ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับทำให้มันเป็น iRing อ่ะนะครับ เป็นขาตั้งเป็นอะไรแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ แต่ว่ามันยังสามารถใช้กับตัว MacBook ได้ด้วยนะครับ MacBook มันมีฟีเจอร์ตัวหนึ่งก็คือเอาตัวกล้องของ iPhone มาทำเป็นกล้องของตัว Mac เองแทนหน้าที่ทำหน้าที่ของ iSight ประมาณนั้น อ่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างบอกก่อนครับ ผมซื้อมาจาก ตัว Apple Store นะครับ ก็ราคา 1,290 บาท อ่ะในกล่องมีอะไรบ้างครับ ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็แกะมาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีวิธีการใช้งาน นะตามนี้ไม่ยากไม่ยากบอกเลยอ่ะแกะดูข้างในก่อนข้างในมีอะไรบ้าง <laughs> ไม่มีอะไรแล้วนะหมด กล่องมาแค่นี้เปล่าๆเปรี้ยๆเลยนะครับ ผมซื้อสีดำมานะ ผมไม่ได้ซื้อสีขาวเพราะผมว่าสีขาวเนี่ยใช้ไปสักพักนะเดี๋ยว มันเหลืองแล้วก็เลอะนะครับ นี่หน้าตาแพ็กเกจเอาออกไปแล้วเหลืออยู่แค่นี้นะครับบอกเลยว่างานสวยนะ ครับมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยให้ดูแกะอันนี้ออกมาก็เหมือนเป็น ตัวขาตั้งนะครับ หรือว่าเป็น iRing เวลาที่เราใช้ยึดโทรศัพท์นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่ใช้กับ Mac ก็คือตัวนี้ครับ ดึงออกมาเนี่ย มันจะไปเกี่ยวเข้ากับตัวหน้าจอ แล้วก็โทรศัพท์เราก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นกล้องให้กับตัว Mac ซึ่งว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะมาลองดูก่อนผมจะใช้กับ iPhone ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวเคสตัวนี้ไปแล้วก็คือ Move นะครับ Move มันจะมีตัวนี้เนี่ยขาตั้งแบบเนี้ยให้ผมเอาไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่หรือทำเป็นขาตั้งวางก็ได้เงี้ยทั้งสองฝั่งเลยนะ ตรงนี้ก็มีนะ คือมันมี 4 อันอะ แต่บางเคสมันไม่มีไง อย่างอันเนี้ยของ Samsung มันไม่มีมันก็จะเจอปัญหาแล้วผมจะวางยังไงถูกไหมเพราะฉะนั้นผมสามารถจะเอา MagSafe เนี่ยติดเข้าไปได้ นี่ พอติดเสร็จเรียบร้อยปั๊บ นะผมก็ดึงตัวนี้มาเหมือนเป็นขาตั้ง หรือเป็น iRing ก็ได้เนี่ยเงี้ยเห็นไหม เวลาเราหยิบโทรศัพท์มันก็จะกลายว่ามั่นคงไม่หลุดง่ายนะครับ ถามว่าแน่นแค่ไหนผมบอกเลยว่าแน่นมาก เขย่าปั๊บร่วง <laughs> จบเลย <laughs> แน่นมากแน่นจริงๆเนี่ยดูนะ ดึง ต้องออกแรงดึงถึงจะหลุดนะครับ ซึ่งเวลาที่เราปรับมุมอะไรเนี่ย ถามว่ามันปรับได้ในลักษณะที่แบบมีเฟืองอะไรไหมไม่มีครับ มันคือแม่เหล็กที่แบบไปยึดกับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ปรับมุมได้ว่าเราอยากจะตั้งหน้าจอยังไง นะ ซึ่งโอเคสะดวกมาก อันนี้ผมบอกเลยว่า work จริงๆ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่เห็นผมใช้กับ Samsung มันก็ใช้ได้เหมือนกันเห็นไหมมันกลายเป็นว่าผมก็สามารถจะมีขาตั้งที่เอาไว้ใช้กับ Samsung ได้ เป็นไง ส่วน เพื่อนๆที่บอกว่าเอ้ยใช้กับ Mac ใช้ยังไงก็คืออย่างนี้ไง เนี่ยไอตัวเนี้ยมันเป็นขาตั้งใช่ไหม ผมก็ยึดอย่างนี้ แล้วเกี่ยวเข้ากับโน้ตบุ๊ก กล้องตัวนี้ก็ฉายเข้ามาที่ตัวหน้าผม มันจะได้คุณภาพที่ดีกว่าที่เราใช้กล้องของตัว MacBook เพราะว่ากล้อง MacBook คุณภาพสู้ iPhone ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือกล้องของตัว iPhone ไปต่อเข้ากับตัว Mac เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่เรียกว่า Center Stage ครับทำให้เราสามารถจะขยับตัวไปมาเนี่ยแล้วกล้องเหมือนมัน pan ตามแต่จริงๆมันไม่ได้ pan เนี่ยลักษณะก็เป็นแบบนี้ มันก็จะเกี่ยว เห็นไหมได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะ อยู่ที่เราใช้งานนะครับ ผมบอกเลยมันดีจริงๆให้เพื่อนๆดูครับเนี่ยเห็นไหมผมก็สามารถจะเปลี่ยนมุมได้ไหมเนี่ย ปรับมุมได้ว่าอยากให้มันเชิดอยากให้มันวางนอนแค่ไหนเห็นไหม work ไปล่ะ แล้วเท่ากับว่าเนี่ยผมวางตั้งยังได้เลยนะวางตั้ง เห็นไหม ปรับมุมให้มันเชิดขึ้นมาอีกอ่ะอย่างนี้ก็ได้ ก็อยู่ที่เราอ่ะ เราเป็นคนปรับมัน เห็นไหมซัมซุงก็ได้งั้นอยากจะดูซีรีส์อะไรคราวนี้สะดวกแล้ว จุดประสงค์สำคัญอีกอย่างคืออะไร ปกติไอ้พวกที่มีขาตั้งแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบวางติดกับตัว MagSafe นะครับ แล้วก็ทำให้ว่าระบบ Wireless Charge ใช้งานไม่ได้ แต่ไอ้ตัวนี้คือเวลาเราใช้กับ Wireless Charge เราก็แค่ดึงออก ใช่ไหมพอดึงออกปั๊บเราก็ใช้ Wireless Charge ได้เหมือนเดิม เป็นไง เจ๋งไหม เป็นไง ตอบโจทย์นะครับ บอกเลย เป็นไงครับเพื่อนๆ เจ๋งไหม ผมว่าเจ๋งมาก เพื่อนคนไหนสนใจว่าผมไปซื้อมาจากไหนนะครับ ก็ติดตามได้ซื้อจากทาง Shopee ก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบไปที่ <laughs> Apple Store ผมมีทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เพราะว่าใน Belkin Thailand เขามีขายที่ Shopee Lazada เหมือนกันนะครับ บางคนขี้เกียจจะไปก็ซื้อได้เหมือนกัน ซึ่งบางคนอาจจะเคยเห็นตัวที่เป็นตัวก๊อปนะครับ ราคามันถูกกว่า ผมก็ให้คำแนะนำกับเพื่อนๆแบบนี้ครับ โทรศัพท์เพื่อนๆราคาไม่ได้ถูกนะครับ อย่าเสี่ยง กับของที่มีคุณภาพ drop ตามราคาครับ เวลาจะเคลมปัญหาอะไรมันเคลมไม่ได้นะครับ แต่ไอ้พวกนี้มันคือ Belkin Thailand ชัดเจนแน่ๆ มีตัวมีตนชัดเจน เวลามีปัญหาเราร้องเรียนได้ชัดเจนสคบสนับสนุนเราแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไปซื้อของก๊อปปี้มาที่ราคา 200 บาทแบบนี้ผมบอกเลยมี 200 บาทจริงๆ ก็คุณภาพตามราคาก็แล้วแต่เพื่อนๆจะยอมรับความเสี่ยงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่าลืมโทรศัพท์เครื่องนึงเดี๋ยวนี้ 50,000 นะครับ ถูกไหมนี่ก็จะ 50,000 นะ นี่ก็จะ 50,000 นะ ถูกไหมเพราะนั้น <laughs> ไม่คุ้มนะทำตกไปนี่คือเจ๊งนะ ไม่คุ้มครับกับไอ้ราคาแค่ 1,290 ผมว่าเอาของแท้ดีกว่านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ครับ ยังไงเหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์นะครับ แชร์กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ฝากไว้กับวิวสวยๆ ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู นี่ครับที่พักที่เราพักอยู่ตอนนี้ก็คือที่พักวิมานเมฆบนภูทับเบิกนะครับ แพนให้ดูนี่เป็นไง วิวแบบว่าโอเคมากนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเป็นไง สวยไหม